ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของ3เกลอซึ่งประกอบไปด้วยสารเพิ่มประสิทธิภาพเวอร์แพนไคโตซานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตรสวนแห่งนี้ครับอยู่ที่บ้านซำขี้เหล็กตำบลพลานอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษสวนนี้มีชื่อว่าสวนตาโต้ง สวนตาโต้งท่านนั้นเคยน้ำท่วมเมื่อ3 ปีที่แล้วที่ผ่านมาแล้วท่านใช้คู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพนไคโตซานในการที่จะฟื้นฟูต้นแล้วก็ทำให้ใบนั้นนะครับกลับมา เหมือนเดิมที่สำคัญครับปีนี้ที่เรามาติดตามผลการทำงานก็คือว่าเรามาดูซิว่าหลังจากฟื้นฟูด้วย คู่หูมหัศจรรย์แล้ว และเพิ่มเติมโดยใช้ หญิงเกษตรปุ๋ยอินทรีย์ทางดินเนี่ย ประกอบ3เกลอรวมกันแล้วผลเป็นอย่างไรผลผลิตของท่านนั้นเป็นที่น่าพอใจอย่างไรวันนี้มาพบกับท่านครับตาโต้งสวัสดีครับตาโต้งครับ
ครับสวัสดีครับ
ตาโต้งมีชื่อจริงนามสกุลจริงว่า
ชื่อสมควรจันยากรชื่อเล่นชื่อว่าตาโต้งครับ
ครับผม นี่คือบ้าน
บ้านซำขี้เหล็กครับอันนี้
ที่ บ้านซำขี้เหล็กนะครับตาโต้งครับเราปลูกทุเรียนสายพันธุ์อะไรครับ
สายพันธุ์หมอนทองครับ
ครับจำนวนกี่ต้นครับเนี่ย
ประมาณ450ต้นครับ
450ต้น
ครับ
มีอายุทุเรียนเท่าไหร่บ้างครับเนี่ย
มันมี9ปีกับ7ปีครับ
ขนาดนี้นะครับอายุขนาดนี้นะครับ
ครับผม ครับ
ตอนที่ผมมาคราวที่แล้วนั้นตาโต้งช่วยอธิบายให้ผมฟังนิดหนึ่งครับว่าตอนนั้นน่ะสภาพสวนเรามันมีอะไรบ้างขอกลับไปนิดหนึ่งครับผม
โอ้เมื่อก่อนมันก็น้ำท่วมมา2 ปีนะมันก็เลยทุเรียนผมก็เลยช็อกแล้วก็ไฟท็อปลงรากครับผมก็มาใช้ฟื้นฟูด้วยตัวนี้แหละครับนี่ก็ดีขึ้นมาครับอันนี้
โอ้ตอนนั้นไฟท็อปลงรากเนี่ยเราเสียหายไปกี่ต้นครับเราทุเรียนของเราครับ
โอ้มันก็มีตายมั่งนะครับมันก็ไม่ตายหมดนะมาใช้ตัวนี้ไปก็ดีขึ้น
โอ้
ครับ
ตอนนั้นมาก็ตอนนั้นอายุทุเรียนประมาณสัก5 ปี
ประมาณ6 ปีครับ 6 ปี 7 ปีแล้วครับ
6 ปีนะครับ 6 ปี 7 ปีแล้วตอนที่เรามาครั้งที่แล้วครั้งก่อนนะครับตอนนั้นฟื้นฟูยังไงครับในการ
ฟื้นฟูก็ฉีด ใส่ตัวนี้ ประมาณ400แล้วก็ตัวนี้20ช้อนครับ
ไคโตซาน400 ซีซี
ครับ 400 ซีซีลงพื้นครับ
ลงพื้นแล้วก็ใช้
ตัวนี้20ช้อน
เวอร์แพนผงดำนี่นะฮะ 20 ช้อน
ครับ 20 ช้อนเพราะตัวนี้จะให้รากเดินนะอันนี้ตัวนี้
อ๋อ ใบที่มันเกิดอาการช็อกนั่นคือใบมันร่วงหรือยังไงครับป้อง
ใบมันร่วงครับมันใบมันร่วงแล้วก็ไม่ค่อยมีใบรากก็ไม่เดินจะเป็นใบนิ่งๆนะครับใบนิ่งๆครับ
ใบนิ่งๆ แล้วเรารู้เลยว่าต้นของเราเนี่ยล่อแร่แน่นอน
ครับ ครับ
ใช้วิธีฟื้นนั่น400 ซีซี
ครับต่อ
กับ 20 ช้อน
20 ช้อนครับ
ต่อน้ำกี่ลิตรนะครับ
ต่อน้ำ200ครับ
200 ลิตร
ครับ
ผลที่ได้รับตอนนั้นเป็นยังไงครับ
ก็ดีตอบโจทย์ดีอยู่ครับ
กี่วันเราเห็นผลครับเรากี่วันเราเห็นใบมันออกครับ
ก็ดีขึ้น ก็ประมาณ15 วันแหละครับมันก็เริ่มใบก็เริ่ม ปีออกมานะครับอันนี้
แทงออกมาแล้วนะครับแล้วพอหลังจากนั้นเราใช้กี่วันครั้งครับ
ครับ ประมาณ7 วันครั้งหนึ่งครับอันนี้
ในการฟื้นฟูนะฮะ
ครับผม
ไปกี่เดือนกันครับ7 วันครั้ง7 วันครั้งเนี่ย
ก็ใช้มาได้3 ปีแล้วครับนี่ใช้ตัวนี้มานี่
อ๋อเหรอฮะ
ครับใช้มา3 ปีแล้วครับ
แปลว่าเราก็ฟื้นฟูมา7 วันครั้งนี้โดยตลอดเลย
ครับครับ
เอาละครับ
ถ้านานๆก็10 วันถ้าขี้เกียจหน่อยนะ
ครับผม หลังจากฟื้นฟูแล้วนะพอปีที่มีผลผลิต400 ต้นเราได้รับตอนนั้นทุเรียน6 ปีถูกไหมครับ
ครับ6 ปีก็ได้ไปเยอะดอกอันนี้
เราได้กี่ตันครับ
ประมาณ8 ตันครับ
8 ตันเราบำรุงทุเรียนอย่างไรครับ
ก็
ตอนที่
ผม
หลังจาก
ปีที่แล้วหญิงเกษตรมาผมก็ อัดคู่แม็กเขาเอาหญิงเกษตรมาให้ทดลองดูนะใช้ไปมันตอบโจทย์ได้ดีนะใบก็ดีแล้วก็ลำต้นก็ดี ก็ปีนี้ก็ได้อยู่ครับปีนี้
หมายความว่าหลังจากที่ผ่านมาที่จาก7 ตัน ถูกไหมครับ
ครับ
เราได้7 ตันปุ๊บเราก็เริ่มเอาหญิงเกษตรเข้ามา
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
พอหญิงเกษตรเข้ามาเนี่ย ก็ใช้หญิงเกษตรมากี่ปีแล้วครับ
ใช้หญิงเกษตรมา2 ปีแล้วครับ
2 ปีนะครับ
ปีครึ่งแล้วนะอันนี้ยังไม่ถึง2 ปีครับปีครึ่งครับ
ปีครึ่งเนาะ ก็ถือว่าเพราะหญิงเกษตรเขาออกมาปีครึ่งเนี่ยก็เริ่มใช้เลยครั้งแรกเลย
ครับปีครึ่ง ครับผม
พอหญิงเกษตรมาใช้ทั้งหมด400 ต้นนี้เราใช้ต้นละเท่าไหร่ครับตอนนั้น
ใช้ต้นละกิโลครับต้นละประมาณ15 กรัมกำมือเราเนี่ย
กำมือเราเนี่ย
กำมือเราถ้ากำมือ15 กรัมนี่15 กรัมมันจะได้กิโลหนึ่งนะครับ
15 กรัมกิโลหนึ่งพอดีนะ
ครับกิโลหนึ่ง
โอ้นี่เราจับเลยว่าถ้า15 กำมือนี้เท่ากับ1 กิโลเลย
ครับ1 กิโลเลยครับ
เราลองชั่งดูแล้ว
ครับชั่งแล้วครับ
กำใส่กำใส่นี่นะ
กำแบบเรากำนี่แหละ
กำนี่นะ
ครับ
แล้วเราก็โรยไปต้นละกิโล
กระโรยแล้วรอบๆปลายทรงพุ่มแล้วก็ข้างในบางๆนะอันนี้
15 กำมือนะครับ
ครับ 15 กำมือ
แล้วระยะนานเท่าไหร่ครับ15 กำมือเนี่ย
20 วันใช้ครั้งหนึ่งครับ
ใช้กับประกอบอันนี้
ครับ
หลังจากที่ ใช้ในการทำลูกทำใบเนี่ย
ครับ ใช้ร่วมกันครับอันนี้
อันนี้ตอนนี้
กับหญิงเกษตร
หญิงเกษตรเรารู้ละ
ครับ
ตอนนี้คู่หูเราใช้ยังไงครับ ในการทำ
คู่หูอันนี้ถ้าจะฟื้นต้นนี่ใช้400 ซีซีถ้า ใช้ตัวนี้20 ช้อน ถ้าเราจะเอาดอกแล้วก็ใช้ตัวนี้40 ช้อนแล้วก็ตัวนี้200ไทโตซาน200ครับ
โอ้
ถ้าฉีดเปิดตาดอกฉีดใต้ท้องกิ่งเลยครับอันนี้ดอกจะพุ่งออกมาเลยนะอันนี้
น้ำ200 ลิตรเนี่ยนะ
ครับน้ำ200 ลิตรครับ
กี่วันครั้งครับ
7 วันครั้งหนึ่งครับ
7 วันครั้ง
ครับถ้าเราจะเอาดอกเราก็ถี่เข้ามาหน่อย5 วันครับฉีด
อ๋อ
นี่
ตอนนั้นนะครับ
ครับตอนเอาดอกช่วงดอกนะครับปีนี้ก็ได้เยอะอยู่ได้30 ตันข้ามกระโดดเลยนะปีนี้ ครับ
นี่ไม่ได้ทันได้ถามเลยนะครับพ่อโต้งบอกเองเสร็จเลยว่าปีนี้จาก7
ครับ
ตันที่ผ่านมา
ข้ามกระโดดเลยนะ
ข้ามกระโดดมาถึง30 ตัน
ครับ
ท่านคิดดูสิครับแล้ว การที่เขามาซื้อของพ่อโต้งเนี่ยเรื่องของผลผลิต เรื่องของความสวยงามเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยในต้นมันมีเพิ่มไหมครับมันเป็นยังไงบ้าง
มันก็ไม่ค่อยมีนะน้ำเยิ้มพวกนั้นมันก็เริ่มแห้งนะก็ดีกว่าไม่ได้ใช้ตัวนี้ไปมันจะ พวกระบบเชื้อราช่วงอะไรมันจะดีนะช่วงลำต้นมันจะดีจะแห้งขึ้นนะ
ก็หมายความว่าที่ผ่านมาที่เรามาได้30 ตันเนี่ยต้นมันก็ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรมาเบียดเบียนเขาเลย
ครับมันก็มีมั่งเป็นบางครั้งนะแต่ฉีดตัวนี้ไปเรื่อยๆมันก็ค่อยแห้งไปเองนะอันนี้ครับ
แล้วก็บำรุงทางดินอีก
กับบำรุงทางดินด้วยหญิงเกษตรนะครับตัวนี้
หญิงเกษตรแล้วพ่อโต้งครับ ผมอยากถามว่าไอ้ผลผลิตของเรานะ่ะลูกหนึ่งเนี่ยประมาณสักกี่กิโลครับ
ประมาณ 3-4 โลครับอันนี้
ก็ถือว่ามาตรฐานถูกไหมครับ
ครับ ใช้ตลาดนะอันนี้
ไซส์ตลาดเลยเรียกว่าลงกล่องแล้วนะเถอะ
ครับ
แล้วเขาพูดไหมครับว่าสวนของพ่อโต้งเนี่ยมันแปลกแตกต่างเขาพูดไหม
ก็ดีอยู่ครับรสชาติมันดีมันอร่อยครับอร่อยมันหวานมีหวานมีมันจะร่วมกันนะแตกต่างจากสวนคนอื่นเขาอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเขาพูดนะแต่ของผมมันกินไปมันรสชาติมันอร่อยมีมันมีหวานครบหมดทุกอย่างเลยนะอันนี้
ของพ่อโต้งเนี่ยมันมีอะไรพิเศษกว่านั้นไหมครับเช่นบางผมไปบางสวนนี่เขาบอกว่าเวลามาสุกก่อนนะหรือว่ามันอะไรนี้พ่อโต้งมีอะไรพิเศษไหมครับ
มันก็ชะลอได้นานอยู่ครับการตัดการอันนี้ละ
ครับ
มันจะอยู่ได้นานถ้าใช้ปุ๋ยตัวนี้มันจะไม่ร่วงง่าย
คำว่าไม่ร่วงง่ายเนี่ยมันมีอะไรที่ไม่ร่วงง่ายบ้างเช่นดอกพ่อโต้งไว้ดอกยังไง
ไว้ดอกก็ ไม่ได้แต่งดอกเลย
ไม่แต่ง
เอาแบบตามสภาพเลยอันนี้
แล้วครับ
ครับผมว่าใช้ดีเด้ผมไปใช้ตัวอื่นมามันก็ไม่เหมือนตัวนี้
ครับ
แต่หญิงเกษตรนี่แน่นอนเลยมันผมใช้มามันสุดยอดของปุ๋ยแล้วผมใช้มาหมดทุกปุ๋ยแล้ว หมดทุกอย่าง มาจบอยู่ที่ตัวนี้หญิงเกษตร อันนี้ปุ๋ย
ครับ
มันก็มีร่วมเคมีนิดหน่อยเราไม่ได้ใส่เยอะ
คือเคมีนี่เราใช้สำหรับรักษาโรคใช่ไหมครับ
ไม่ใส่บำรุงต้นดีละครับ
บำรุงต้นด้วย
บำรุงต้นให้ใบ ให้เขามีอาหารเพิ่มขึ้นมานะ
ก็เรียกว่าเอาใส่เรื่องอาหารนี่เข้าไป
ครับ ครับ
แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ของการใช้เคมีนี่เราใช้
เราน้อยแต่ใส่หญิงเกษตร5ถ้วยแล้วก็ใช้เคมีถ้วยเดียว
อ๋อหมายความว่าทางดินเนี่ยเราก็ยังใช้ปุ๋ยเคมีอยู่
ครับยังแต่ใส่น้อยมากครับ
น้อยมากถ้าคิดกันง่าย
ผมใส่ปุ๋ยหมดสวนนี่400ต้นผมใส่หมดสอบครึ่ง
กระสอบครึ่ง
เคมีครับ
เลยครับ
ครับหมดสอบครึ่งครับ ผมจะเน้นหญิงเกษตรเยอะอันนี้
สอบ จริงก็ให้พ่อโต้ก็เห็นว่าก็ยังไม่ทิ้งนะครับระบบที่ว่าธาตุอาหารโดยตรงทางเคมีเขา
ครับ แต่ใส่น้อยลงนะอันนี้
ใส่น้อยลงก็ถือว่าเราลดต้นทุนไหมครับ
ครับลดต้นทุนมากครับอันนี้ไม่เปลืองปุ๋ยเคมีนะ
คือถ้าเคมีเมื่อก่อนถ้าพ่อโต้งใช้เคมีอะเมื่อก่อนเราใช้สักกี่บาทกี่ถุงกัน
เพราะว่าผมใส่ไปครั้งหนึ่งประมาณ 6-7 สอบครับครั้งหนึ่งครับ
เมื่อก่อนนะครับ
ครับเมื่อก่อนใส่หมด7สอบครั้งหนึ่ง
7 สอบปุ๋ยเคมีต่อกี่วัน
ต่อรอบหนึ่ง
รอบก็คือกี่เดือน
ประมาณ20วันครับ
20 วัน รอบหนึ่ง20 วันพ่อก็จะใช้6 กระสอบ6 กระสอบ
6กระสอบ 7สอบ
สมัยนั้นกระสอบละกี่พันบาทครับ
กระสอบก็ไม่แพงหรอกตอนนั้นกระสอบประมาณ700กว่าบาทเดี๋ยวนี้มัน 1,700แล้วคนละครึ่ง
700 กว่าบาท 1,700ท่านดูสิครับ ถ้าเมื่อก่อนยังใช้อยู่นะครับ700 บาทโอเค
ครับ
พอได้พอทนแต่ถ้าปัจจุบันเนี้ยมันสู้รบกันเนี่ย
ครับ มันไปใส่เยอะมันเราก็ไม่มีตังค์เนาะมันทำมาหมดทั้งปีนะ มันใส่ตลอดนะปุ๋ยเรามาใช้ยิ่งเกษตรมันลดต้นทุนหลายอันนี้
พ่อก็ใช้20วันใช่ไหมครับ
20 วันครั้งหนึ่งครับอันนี้ครับ
เหมือนกัน กับเคมีแต่เคมีลดลงไปเหลือถ้วยเดียว
ครับ เหลือถ้วยเดียว
เหลือหญิงเกษตรเป็น5ถ้วย
ครับ5 สอบต่อสอบหนึ่งนะ
อ๋อ สิ่งที่พ่อสมควรจะยืนยันได้ชัดเจนเลย มันเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรครับหลังจากใช้สามเกลอเนี่ยครับ ในเรื่องของใบก่อนอะในเรื่องของใบ
มันก็ดีได้ใบเวลาเราใส่ไปนี่ใบมันก็จะแทงออกมาไม่ใช่ว่า ปุ๋ยดีมันต้องร่วมกับเคมีด้วยนะเคมีพวกยาฆ่าแมลงนะ
ครับ
เราต้องฉีดยาให้ได้ด้วยว่าเวลาใบออกมาใส่ปุ๋ยไปแล้วใบเขาจะแทงออกมาแทงออกมา
ครับ
เราก็ฉีดยาให้ได้นะอันนี้
ครับก็ถือว่าต้องยังใช้ร่วมอยู่
ร่วมครับ
กับสารเคมีฆ่าแมลงถูกไหมครับ
ครับ ครับ
แล้วพ่อเห็นการเปลี่ยนแปลงทางดินไหมครับหลังจากใช้ปุ๋ยหญิงเกษตร
โอ้ ใส่ไปนี่ ควายขี้กระเดือนนี่เยอะมากเลยครับ มันจะขึ้นมาแบบเป็นตารางทุกตารางนิ้วเลยนะอันนี้
ขี้อะไรขึ้นมาครับ
ไส้เดือนไส้เดือน
อ๋อไส้เดือนนะครับ
ภาษาเราเนาะอันขี้กระเดือนนะ
<laughs> ขี้กระเดือนนะครับผม
แบบว่าแบบเรา
ดีแล้วครับผมก็อยากได้ภาษานี้แหละครับผมแต่เผอิญผมก็เลยฟังแล้วมันยังงงๆอยู่นะทำไมใส่แล้ว
ไส้เดือนจะเยอะมันแบบเหมือนมีคอนโดอยู่แบบใต้ดินเลยนะ
ครับ อ๋อเหรอฮะ ตรงนี้หมายความว่าดินเราก็ไม่
ดินเราสุขภาพดีครับถ้ามีไส้เดือนนี่ขึ้นมานี่ครับมองดูก็รู้ถ้าดินแน่นๆไม่มีขวยขี้กระเดือนขึ้นมาเนี่ยดินจะไม่ดีอันนี้เขาจะไปเราไม่ต้องไปเอาบักจอบขุดตามโคนได้อะไรอันนี้เขาพรวนให้เราเสร็จเรียบร้อย
อ๋อเราไม่ต้องใช้บักจอบพวนนะครับผม
ครับเอาไส้เดือนนี่เราพรวน
ใครโอ้นี่พอสมควรนี่มีคนงานในสวนเพิ่มเลย
คนงานเยอะ ครับ
เรียกว่าคนงานเขาเป็นขี้กระเดือนเนี่ยนะครับ <laughs> ก็มาคอยพรวนคอยไถให้พ่อสมควรพ่อโต้งของผมเนี่ยโดยที่ต้องไม่ต้องมีลูกมีหลานแล้วเดี๋ยวนี้นะใช้ขี้กระเดือนแทนเป็นลูกหลานเรา
ครับ
ทำผลผลิตให้เราปีนี้ปีที่จะ65เนี่ยพ่อบำรุงดูแลรักษาใบอย่างไรครับพ่อครับ ที่จะให้เกิดผลผลิตในปีถัดไป
ต้องฉีดยาให้ได้ครับฉีดยาฉีดก็ใบกำลังแทงออกมาเป็นหางดาบเล็กๆแล้วก็ฉีดเป็น147 147บางคนก็ไม่เข้าใจ147แบบไหน
147 คืออะไรครับ
147ฉีดวันที่1แล้วก็ฉีดวันที่4แล้วก็ฉีดวันที่7
อันนี้สูตรนี้เราใช้กี่ซีซีครับไคโตซาน
ใช้ตัวทานก็ใช้ปกติ400 ซีซีตัวนี้20ช้อน
20 ช้อน147นะครับสูตรนี้
ครับ ใส่ร่วมกันกับยาฆ่าแมลง
แล้วหลังจากนั้นยาฆ่าแมลงพ่อบอกแล้วต้องใช้นะครับเพราะว่ามันจะมากินใบของเรา
ใช่ครับ มันจะมากินใบจะไม่สวย
ไม่สวย แล้วพ่อครับพอหลังจาก7แล้ว7ต่อเนื่องไปยาวไปเลยใช่ไหมครับ
ถ้าใบข้าวแก่มาขนาดนี้นี่
ครับ
มาขนาดนี้แล้วเราก็ผ่อนลงได้ครับประมาณ7วันฉีดครับอันนี้
อ๋อ
สำคัญตอน ตอนแบบนี้นี่แบบนี้นี่แบบนี้มันจะยากนะอันนี้
โอ้โห
เราต้องเอาแบบนี้ให้ได้นี่แบบนี้ให้ใบเขาแก่แมลงเขาจะไม่ชอบถ้าฉีดตัวนี้ไปใบมันจะหนา หนามันจะเป็นมันแมลงจะไม่ชอบนี่
ครับ
ครับ
เราทำตรงเนี้ย147สูตร147เนี่ย
ครับ
หลังจากที่เราเอาเก็บผลผลิตไป30 ตันถูกไหมครับ
ครับ
เราก็ใช้1สูตร147นี่มาตลอด
ครับมาตลอดเลยครับ
เลยพอ147มาแล้วเนี่ย ผมอยากจะถามให้พี่น้องได้เห็นภาพว่า ตรงนั้นนะครับ ผลผลิตที่มันออกมานะครับลูกเนี่ยต่อต้นเนี่ยสมมติต้น7 ปีพ่อเคยนับว่าลูกมันกี่ต้น
100ครับ
100เอาไว้100เลย
ครับ100ลูก80ลูกถึง70ลูกครับต้นเล็กเราก็เอาไว้30 20ครับแล้วแต่สภาพต้นนะครับอันนี้
แล้วแต่สภาพต้นถ้าพ่อดูแล้ว เราก็ลดเหลือ30ก็มี
ครับมีครับ
แต่ว่ามันออกมานะมัน
แต่มันออกหมดทุกต้นเลยปีนี้ครับ
เหรอครับ
ครับหมดทุกต้นได้หมดทุกต้นปีนี้
มีหน้าได้30 ตันนะครับออกทุกต้น
ไม่ได้แต่ต้นมันโทรมๆไปไม่ได้เราก็ไม่เอามันนะอันนี้
ครับก็หมายว่า400ต้นมันก็ต้องมีโซมบ้างที่
ครับ มันเป็นเรื่องธรรมชาติของทุเรียนนะอันนี้
ฟื้นฟูไม่ทันใช่ครับ ครับบางทีไปอยู่ที่ต่ำเกินไป
ครับมันก็ต้องมีป่วยนะเหมือนคนเรานะก็ป่วยเหมือนก็ต้องกินยาพารา
มีป่วย <laughs> แต่อันนี้พ่อใช้เรียกว่า
ครับ
ดูแลมาพ่อโต้งครับแหมพ่อโต้งบรรยายมาซะจนผมเห็นแล้วว่าแหมสามเกลอนี่ถ้าใช้คำว่ามหัศจรรย์เนี่ยพอได้ไหมครับพ่อ
ได้ครับสุดยอดเลยอันนี้
สุดยอดเลยนะครับ พ่อครับถ้าตอนที่ ผมไปที่อื่นๆเนี่ยบางทีเขาบอกว่าลูกมันใหญ่ผิดรูปร่างลักษณะไปเนี่ยหลังจากที่พ่อใช้สามเกลอเนี่ยผลของมันเนี่ยหมายถึงรูปร่างของผลเนี่ย มันมีความ เขาเรียกว่าพิกลพิการไหมครับหรือว่าเปอร์เซ็นต์ของความพิการของลูกมันเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับ
ไม่พิการเลยอันนี้มันก็ได้หมดทุกลูกเลยนะอันนี้
ครับ
แต่ไปเอาไปขายเข้าจวนผู้ว่าเขาว่าทุเรียนมาจากไหนเขาว่าทุเรียนสวนตะโต้งเขาว่าโอ้อร่อยสุดยอดเขาว่านะ
รถ
พ่อค้าเขาไม่รู้หรอกอันนี้เขาก็มาซื้อจากสวนผมนะทางท่านก็เลยถามว่าซื้อมาจากไหนเขาว่านะ เขาว่าต้องเอาสวนนี้นะถึงจะอันอร่อยดีเขาว่านะ
โอ้ครับ
ท่านพูดนะอันนี้
ครับท่านผู้ว่าท่านก็ต้องการที่สวนของตาโต้งเท่านั้นนะครับว่าทานแล้วอร่อย
ครับ ครับ
รสชาติหวานมันถูกไหมครับ
ครับ มันได้หมดทุกรสนะอยู่นี่ครับ
รสทุกรส แล้วทรงทุเรียนก็สวย
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
มัน มีพวกเชื้อราดำอะไรบ้างไหมครับ
ไม่มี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 เน่าท็อป
ไม่มีเลย
เป็นท็อปอะไรก็ไม่มี
ท็อป ไม่มี
อัน
โอ้โห
ครับ
ลูกเรียกว่าลูกใสบริสุทธิ์เลยว่างั้นเถอะนะครับลูกใสเลยเกลี้ยงเลย
ครับ ลูกใส
ดังนั้นพี่น้องเพื่อนรักนักการเกษตรผู้รักความก้าวหน้าความยั่งยืนครับอันนี้เป็นคำบอกเล่าอยู่3ประเด็นด้วยกัน ในวันนี้คือ1ครับประเด็นของการใช้3เกลอนะครับในการฟื้นฟูต้นหลังจากที่ต้นเสียหายจากการที่น้ำท่วมหลังจากนั้นครับเมื่อเก็บผลผลิตไปแล้ว ท่านก็ยังมาในการใช้ในการบำรุงดูแลรักษาต้นจากที่ได้รับผลผลิตมาแค่7ตัน ท่านก็สามารถนะครับมาฟื้นฟูแล้วก็บำรุงต้นเพื่อให้ได้ผลผลิตในปี 2565 เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา จาก 7 ตันเพิ่มเป็น 30 ตัน สุดท้ายที่ท่านพูดถึงก็คือประเด็นที่ 3 ท่านกำลังบอกว่าการใช้สามเกลอนะครับในการบำรุงดูแลรักษาในครั้งถัดไปในพฤษภาหน้า ท่านคาดการไว้อย่างไรนั้น ผมจะมาถามจากปากท่านว่า ปีที่ผ่านมาได้ 30 ตัน พฤษภาหน้าปี 66 ท่านจะได้สักกี่ตันครับ หลังจากใช้เต็มสูตรตามที่ท่านว่ามาเนี่ย
ครับอันนี้ก็มันของไม่แน่นอนเนาะทุเรียน
ครับ
มันก็เจ้าของสวนก็อยากได้หรอกมันมีดินฟ้าอากาศร่วมด้วยนะมันก็มีพายุมันหลายๆถ้าไม่ได้ตังเข้ากระเป๋าแล้วก็ไม่ใช่ของเรานะอันนี้
ใช่ครับและคาดการณ์ไหมครับว่าถ้ามันผ่านพ้นวิกฤตอะไรต่างๆแล้วเราจะมีความคาดการณ์ว่าถ้าเราใช้เต็มสูตรอย่างเงี้ย
ครับ คาดว่าอยู่ประมาณ40นี่แหละครับ
ขึ้นไป40ตัน
ครับประมาณนี้ละกะว่า
กะว่า
เจ้าของสวนก็อยากได้อยู่หรอก
พอสมควรครับผมขอสุดท้ายขีดเส้นใต้ให้พี่น้อง ผู้ร่วม ทำสวนทุเรียนกับเราเนี่ยได้รับรู้ว่าเราเองนั้นนะครับ สามารถลดต้นทุนจากเมื่อก่อนเนี่ยที่ใช้สารเคมีก็ดีนะครับใช้ปุ๋ยเคมีก็ดีเนี่ย เรามาใช้สามเกลอเนี่ยมันลดต้นทุนขนาดไหนครับพ่อ
ลดลงเยอะอยู่ครับอันนี้
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ผมนี่เท่าไหร่ครับจากเดิม ถ้า
ประมาณเมื่อก่อนเนี่ยใช้แบบอัตรา 100% อันนี้เหลืออยู่ประมาณ 60-40 นะอันนี้แล้วก็สุขภาพต้นไม้เราก็ดีด้วยนะอันนี้
ประหยัด สุขภาพคนเหรอครับ
ครับเหมือนกันครับ คนก็ดีเหมือนกันฉีดไม่ต้องใส่ยาฆ่าแมลงฉีดไปเลยไม่ต้องอัดปากอัดจมูกนะอันนี้ฉีดไปเลยไม่เป็นไรตัวนี้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ครับผมก็ว่ามาจากธรรมชาติ
ครับมาจากธรรมชาติ
มาจากอินทรีย์ทั่วไปนะครับพ่อครับแล้วเห็นว่ามีสวนข้างๆเมื่อก่อนผมมาถ่ายทำอ่ะพ่อบอกว่าสวนข้างๆอ่ะเขายังไม่ใช้ของเราเลย
ครับไม่เปิดใจครับอันนี้มาใช้ก็ดีอยู่เด้เขาใช้มามองดูนี่อันเอ้า เมื่อก่อนมาถ่ายมันต้นมันเป็นก้านทูบหมดนะไม่มีใบเลยนี่มาดูสวยขึ้นนะอันนี้
และสวนข้างหลังนี่แหละครับเห็นว่าสวนข้างหลังเราเนี่ย
ใช้เหมือนกันครับอันนี้ใช้มาประมาณนี่ละเข้าปี2อันนี้ส่วน
เข้าปี 2อันนี้เป็นญาติของพ่อโต้งไหม
ครับ ครับก็ญาติไล่ติดกันนี่แหละ
ไล่ติดกัน
ครับ
เขาเห็นพ่อใช้แล้ว
ครับเขามาดูนะครับว่าดอกมันดกมากนะตอนใช้นะเอาตัวนี้เปิดแล้วไม่ได้ไปซื้อยาตามท้องตลาดตัวนี้เปิด สองเกอมหัศจรรย์นี่แหละนี่ สองเกอเลยละฉีดไปเลยนี่ใต้ท้องกิ่ง
ครับพ่อครับถ้าเราจะบอกพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศ เราควรจะบอกเขาอย่างไรเพื่อช่วยเขาให้รอดพ้นจากทุกวิกฤตครับพ่อ
ให้ชาวเกษตรกรทั่วประเทศลองมาทดลองเปิดใจหันมาใช้สามเกลอเวอร์แพนนี้ครับอันนี้ผมว่าสุดยอดมากๆเลยครับอันนี้
ขอบคุณพ่อมากเลยนะครับ ที่เรียกว่าพูดแล้วยิ้มกริ่มเพราะว่าเห็น 40 ตันรออยู่ข้างหน้า วันนี้พี่น้องเกษตรกรครับ ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนนะครับ และพ่อโต้งคงจะมาบอกเคล็ดลับที่ไม่ลับอีกต่อไป 147 จำกันให้ดี เลขนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่พ่อโต้งบอกเคล็ดไม่ลับให้กับทุกท่าน และวันนี้ข้างสวนซ้ายหลังสวนนะครับ ก็มาดูแล้วบอกว่าต้องติดตามใช้อย่างจริงจังเหมือนที่พ่อโต้งใช้ ที่สำคัญครับ หัวใจของคนไทยจะเต้นด้วยความปลื้มปิติกับ3เกลอเวอร์แพนเพราะว่านี่เขาช่วยลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตนะครับ และพิชิตเงินหลายล้านครับ ที่สำคัญอีกครับ บอกตรงๆกับทุกท่านว่า ดินยิ้มได้ สุขภาพต้นไม้ดีขึ้น หัวใจอย่างนี้แหละครับ ถือว่าเป็นหัวใจของการเกษตร วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาเยือนสวนพ่อโต้งนะครับ ซึ่งเป็นสวนทุเรียน ที่ศรีสะเกษหรือทุเรียนภูเขาไฟ มีความสุขใจจริง ๆ ครับ โอกาสหน้าจะมาเยี่ยมอีก เมื่อพ่อโต้งบอกว่า 40 ตันมาแล้วหนา ผมจะมาทันทีครับ วันนี้ขอลาไปก่อน โอกาสหน้าจะไปเยี่ยมทุกสวน และทำให้ทุกสวนนั้นลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตพิชิตเงินหลายล้าน วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เวอร์แพนหญิงเกษตร
หญิงเกษตร
ใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เย้
ใช้แล้วดี ใช้แล้วรวย ช่วยปลดหนี้